สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับช่องชีวิตติดมังงะ เย้ วันนี้นะคะเราก็มาต่ออ่านมังงะต่อกับตอนที่แล้วนะคะ ซึ่งไม่ได้ลงไปนานมาก วันนี้ก็กลับมาลงแล้วนะคะ ก็คือเรื่องสัญญาทาสนายไฮโซนั่นเองนะคะทุกคนอ่ะขอเตือนไว้ก่อนนะคะการ์ตูนเรื่องนี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับพฤติกรรมทางเพศและความรุนแรง จึงมีการปรับปรุงภาพและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมบางส่วนนะคะ ก็คือ โอ้ยจะโดนเหลืองปะเนี่ย <laughs> นั่นแหละนะคะ ไป เราไปลุยกันเลยดีกว่า Let's go พรุ่งนี้คุณมีเวลาไหม นายคิดว่าฉันเป็นคนที่อยากจะนัดอะไรกระทันหันก็นัดงั้นหรอ เปล่าครับ ไม่ใช่อย่างนั้น แค่ลองถามดู เผื่อว่าคุณจะไปดูนิทรรศการศิลปะกับผมได้ หืม จู่ๆก็เปลี่ยนเรื่องชวนไปดูงานศิลปะเนี่ยนะ อารมณ์ไหน นิทรรศการศิลปะ อะไรของเขา บางทีอาจมีของที่ต้องการ หรือว่าไม่ค่อยชอบครับ ตอนนี้เหมือน ฉันถูกขอเดท สัญญาทาสนายไฮโซ มันเริ่มต้นขึ้นแล้ว ตอนที่ 6 ให้ตายเถอะ ทำไมถึงได้ตื่นเต้นอย่างนี้ นำคังฮา หรือว่าเขาจะรู้สึกอะไร เพราะฉันดูแลเขามากเกินไป ถึงอย่างนั้นก็ไม่น่าถึงขั้นมาขอเดทนะ ไม่ดีกว่า ตุก ตึกตึก ตึกตึกตึก ไปนิทรรศการศิลปะก็ต้องใส่น้ำหอมหน่อยแหละ ฟืด คิดคิดก็น่าเบื่อจริงๆ ไม่ว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชาย ถ้าได้สบตาฉันก็ไม่มีใครทนสักคนได้หรอก ฟืด ฮึฮึคุณเชชูโฮ คุณชูโฮ ทำอะไรครับ ไม่เข้ามาล่ะ ผมเลิกกับแฟนแล้ว เหงาจังเลย จะปล่อยให้ผมช่วยตัวเองหรอ ขวับ ชึบ ไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ที่ผมเอาแต่คิดถึงคุณชูโฮตลอด คุณชูโฮ ชึบ ชึบ ฟุบ ชึบ แหมะ สวบ คุณต้องเก่งกว่าแฟนเก่าผมแน่ๆ กึก คุณชูโฮดูดีไปหมดเลย ผมก็เลยอยากทำแบบนี้ แหะ แค่คุณมาอยู่ตรงหน้าแบบนี้ ผมก็ลืมหน้าแฟนเก่าแล้ว ชึบ ชึบแกรก อยากรู้ใช่ไหม ทำไมผมถึงได้ขอเดทกับคุณ หมับ ตอนนี้รู้แล้วใช่ไหม จุ๊บจุ๊บ จุ๊บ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  จุ๊บ อึก กึด แมะ แผลด คุณคิวโฮ คราวนี้นอกจากปากผม ทำตรงอื่นด้วยได้ไหม พรึบ กริ๊งกริ๊ง กริ๊ง กริ๊ง หมับ ทำไมยังไม่ออกมาอีกเหรอคะ ยังอยู่ที่บ้านอยู่เลย ขอเวลาอีก10 นาทีนะ ประชุมเช้าเดี๋ยวไม่ทันนะคะ รีบๆออกมาได้แล้วค่ะ ตอนนี้ไปไม่ได้ ทำไมล่ะคะ ไม่สบายตรงไหนหรือเปล่า ให้ฉันไปรับไหม ไม่ต้อง ไม่ต้องมา อีก10 นาทีเดี๋ยวมันก็กลับมาเป็นปกติ จะให้ฉันช่วยอะไรไหม ตรูด ติด ให้ตายเถอะอยากจะบ้าตาย นี่ฉันประทับใจเรื่องแว็กซ์มากหรือไง พรึบ ตุบตุบตุบ มีอารมณ์เพราะแค่คำขอเดท นี่ฉันเป็นอะไรไปเนี่ย ฟุบ ให้ตายเถอะ โปรดติดตามตอนต่อไป เย้ เดี๋ยวจะลงเครดิตไว้ให้ใต้คลิปนะคะ เอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วมันจะเป็นยังไงต่อไป ฝากติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย